ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตายวันนี้พ่อลูกเล่งหงครับจะมาแนะนำร้านอร่อยเช่นเคยนะครับ
ตีตาย ครับ
วันนี้สายชาบูมาด่วนๆเลยนะครับ
ครับ
ชื่อว่าร้าน Nana Toku shabu นะครับตั้งอยู่ที่ตึกเซ็นเตอร์พอยต์สยามสแควร์ชั้นสามนะครับตรง บี ที เอส ทางออกสองนั่นเองครับร้านก็เปิดทุกวันนะครับสิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับผม
Nana Toku shabu นะครับร้านอาหารบุฟเฟ่ญี่ปุ่นครับกับบรรยากาศ homey ครับที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายความหอมของน้ำซุปที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะครับเด็ดทุกตัวครับแล้วก็ยังมีให้เลือกถึงสี่น้ำซุปอีกด้วย
แล้ววันนี้ที่เราสั่งมาแนะนำสองน้ำซุปเลยนะครับนั่นก็คือน้ำซุปดำสุกี้ยากี้สูตรเข้มข้นนะครับเสิร์ฟพร้อมมากับสายไหมอันนี้ไม่เคยรู้ใช่ไหมวันนี้ได้รู้กันนี่ครับผม
นี่ฮะ
สายไหมนะครับ
ครับ
และอีกหนึ่งซุปนั่นก็คือน้ำซุปปลาแห้งสูตรดั้งเดิมของทางร้านเขานะครับ
ใช่แล้วครับ
นี่ครับวิธีการของเขานี่เลยกิมมิคของร้านเขาน้ำซุปดำใส่สายไหมครับผมอุ้ยใส่ไปหายหายละลายไปเลย
ใช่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 โดยแต่ละซุปนะฮะเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มที่แตกต่างกันครับตัวน้ำดำครับก็จะมีให้ทานคู่กับไข่ไก่ปลอดสารพิษนั่นเองนะฮะและส่วนชาบูครับหรือว่าซุปใสนะฮะก็ทานคู่กับซอสงาขาวครับหรือว่าจะกินซอสยูสุพอนสึก็ได้นะครับ
ความพิเศษยังไม่หมดเท่านั้นเวลาคุณมาถึงร้านนี้
ครับ อืม
เขามีเมนู appetizer ให้เราทานเล่น
อ่า
เป็น welcome set นะครับ
มากับ welcome drink ด้วยนะฮะ
เป็นชามะลินะครับผม
ครับผมฮะแล้วเมนูของที่นี่เนี่ยเขาจัดแบบครบจบนะฮะที่ราคาเพียงแค่เจ็ดร้อยห้าบาทเน็ต อิ่มจุกๆไปเลยนะฮะได้ถึงหนึ่งร้อยนาทีด้วยกันนะฮะวันนี้มาแล้วต้องขอแนะนำตัวเด็ดๆเลยมีอะไรบ้างเฮีย
ของเขานี่บอกเลยมาแล้วต้องสั่งเลยนะนั่นก็คือลูกชิ้นกุ้งครับผมอยู่นี่แล้วใช้กุ้งล้วนๆเต็มๆเลยนะ
นี่ ใช่
อือหืออร่อยว่ะ
อืม
ดีมากเลย
เป็นไงดีไหมดีไหม
ดีดีดี
อืม
สั่งเนี่ยแปดจาน
เอามาเลยเหรอ
เออมา
เนื้อกุ้งแน่นๆ
ดีมาก
ตามที่เขียนเลยครับ
กุ้งเน้นๆต้องสั่งครับผม
ลืมใส่แป้งแน่นอน ครับผม
ไปเมนูที่สองเนื้อที่นี่นำเข้าจากออสเตรเลียและอเมริกาเท่านั้นนะครับผม
ใช่ครับเมนูต่อไปก็ต้องนี่เลยฮะชักโลนั่นเองครับผม
อ่า
นี่เลย
นี่ครับลวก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 โบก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 กินเนื้อเนี่ยมันสนุกตรงนี้
ลองดูลอง
สวรรค์ ดาวดึงเลย อร่อยมากคือดี
อืม
ไม่รู้จะพูดอะไรว่ายังไงแต่บอกได้ว่าคือด
อืมี ยังมีอีกส่วนหนึ่งด้วยป้าที่เวลามาทานบุฟเฟ่ที่นี่เนี่ยก็ยังมีให้สั่ง
คืออะไร อะไรครับ
ลิ้นวัว
โอ้โหของโปรด
ใช้เป็นลิ้นวัวพรีเมียมคัดพิเศษ
ใส่เข้าไป อ่ะขอชนหน่อยดิเป้า
กินเลย เฮ้ยคือนุ่ม เคี้ยวเราก็ขาดอีกด้วย
มีความกรุบกรอบนิดนึง
ใช่มีความกรุบกรุบ
อ่า
เฮ้ยคือดีมากเลยอ่ะ
คือดีมากเลยบอกเลยว่าใครที่ชมอยู่นะครับคุณจองมาเลยโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเมื่อมาถึงบอกว่ามาจากรายการกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์ครับรับส่วนลด
ครับ ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ครับผม
ยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมด
เดี๋ยวเบรกหน้ามาพามาดูอีกว่าถ้ามาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูไหนมากินไม่งั้นเฮียซ้ง
ตีตายอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะ กลับมาอร่อยกันต่อกับช่วงเฮียซ้งตีตายครับวันนี้เราภูมิใจนำเสนอมากใครเป็นสายชาบู
ตีตาย
lover นะต้องรู้จักร้านนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ใช่ฮะ
ชื่อว่าร้าน Nana Toku shabu นะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่ตึกเซ็นเตอร์พอยต์สยามสแควร์ชั้นสามนะวันนี้นั่ง บี ที เอส มาเลยออกที่ทางออกสอง
ใช่
เดินออกมานิดเดียวร้านก็อยู่ขวามือเปิดทุกวันตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับผม
ถูกต้อง ใช่ครับที่สำคัญครับลืมไม่ได้เลยนะครับนิกมีของดีมาแจกทุกสัปดาห์ครับจาก Princess Wellness Center สาขา Town in Town ผู้ให้บริการด้านความงามกว่า สามสิบ ปีครับเขามีคอร์สครับให้ทดลองใช้แบบฟรีๆช่วงท้ายรายการติดตามชมไม่ได้นะ
ไปที่เมนูที่บอกว่ามาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งไม่งั้นเฮียซ้งตีตายเลยบอกเลยว่าช็อตเพจของเขาเนี่ยมันอร่อยสุดยอดเลยครับ
ตีตาย ใช่แล้วเขานำเข้านะจ๊ะ
ทิม
ลุยเลย
นี่ครับผม
ครับผม
ช็อตเพจ อืมหอเจี๊ยว่ะหอเจี๊ย ดีมาก
ที่ร้านเนี่ยเขาก็ยังมีเมนู side dish อีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นครีมโคโรเกะเกี๊ยวซ่า
อืมนี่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 อ่า
สเต็กไก่รวมถึงข้าวเนี่ยเขาก็มีเช่นเดียวกันฉะนั้นตอนนี้เฮียหิวข้าว
อยากกินข้าว
ยกมือสั่งข้าว
ขอข้าวถ้วยหนึ่งครับผมข้าวผมมาแล
โอเค โอ้เควางไว้เลยครับ
ว นี่ครับผมเวลาทานเนื้อเนี่ยนะมันต้องมีข้าวมาโซยด้วยอ่ะมันถึงจะสะใจ
เออ
สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับก็คือน้ำซุปที่เป็นน้ำซุปดำเขาเนี่ยเขาใส่สายไหมเข้ามา
อืม
อันนี้เป็น signature ของเขาเลยนะ
ที่พีคไปกว่านั้นเนี่ยเราเดินเข้าร้านมาเนี่ยปะเขายกเมนูของหวานมาให้เราลองเนี่ยไอติมของเขาเนี่ยมีให้เลือกทั้งหมดสี่รสชาติแต่ว่าวันนี้เนี่ยนิกเลือกมาสองรสชาตินะครับมีโฮจิชะกับพิงยูสุนั่นเองนะฮะ อืมเฮ้ย อร่อยอ่ะ
บอกเลยนะครับว่าถ้ามาที่ร้าน Nana Toku shabu All You Can Eat Enjoy เจ็ดร้อยห้า บาทเน็ต ต้องสั่งเมนูช็อตเพจมากินให้ได้ ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตายสำหรับแฟนรายการนะฮะ เมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World นะครับ รับส่วนลดสำหรับค่าอาหารทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ แล้ววันนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์ครับ ผู้ให้บริการด้านความงามกว่า สามสิบ ปีนั่นเองนะฮะกับโปรแกรมฟื้นฟู oxygen therapy นั่นเองครับสำหรับ สิบ ท่านแรกนะครับที่จองมาก่อนนะฮะทดลองให้ใช้ฟรีไปเลยครับผมนะฮะ add ไลน์มาได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอดครับ at around the world ครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ก็ได้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ
และก็ต้องขอขอบคุณครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีทั้งแบบสูตร original และขิงผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาล หาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟครับ Shopee Lazada ครับ search ไปที่ Herbal House underscore official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดครับ at Herbal House TikTok search ไปเลยครับ Herbal House ครับผม
อร่อยขนาดนี้
พ่อลูกเล่งหงมอบป้ายการันตีความอร่อยร้านนี้ต้องชิม ไม่งั้นเฮียซ้งตีตา
ตีตาย
ย
เมนูหลากหลายอาหารคุณภาพดีทางรายการเนี่ยก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะฮะและถ้าเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหนอย่าลืมเข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ